สวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะมารีวิวเอฟเฟกต์ Shark Rock You Drive นะครับ ซึ่งก็คือ signature ของผมเองครับ จะเป็น High Gain Distortion นะครับ ก่อนหน้านี้ครับ สมัยทำแรก ๆ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทีนี้จะลองอัปเดตกับอุปกรณ์ล่าสุดในปัจจุบันนะครับ โดยการรีวิวผ่านกีตาร์ตัวนี้นะครับ Fender American Special นะครับ หลักๆเสียงแตกแน่นอนครับ ผมมาใช้เป็น Pickup Humbucker ของ DiMarzio นะครับ ดี พี หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะต่อเข้ากับ Sound Card จำลอง cab sim นะครับ แล้วก็อัดเข้ากับโปรแกรมคอมเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมนำไปเล่นสดหลายเวทีมากนะครับผมล่าสุดก็ออกคอนเสิร์ตกับ Power Pad ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้สีสันสวยงามครับ ก็จะเป็นไล่ layer มาอย่างดีเลยฮะตั้งแต่สีส้ม สีขาว แล้วก็สีชมพูแบบแป๊ดๆกันเลยครับผมเด่นๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น High Gain Distortion นะครับ ปุ่มปรับ สาม ปุ่มเข้าใจง่ายครับ มาดูใกล้ๆฮะ จะมี Level นะครับ ความดังเบานะครับ Drive ก็คือค่าความแตกของเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ปุ่มโทนครับ ทุ้มแหลมนะครับ แล้วก็ Switch Selector นะครับ ปัดลงเนี่ยจะเป็นล็อกนะครับ ปัดขึ้นจะเป็น Heavy นะครับ อาจจะทำให้เสียงกลางดูพุ่งขึ้น แต่ว่าพุ่งขึ้นไม่ได้กระโดดมากนะครับ นิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ครับ สีสันก็สวยงามเลยครับ ก็ไล่ layer สีนะครับ มาอย่างแบบสวยเลยอ่ะ จี๊ดๆกันเลยนะฮะ มาโอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเอฟเฟกต์ตัวนี้กันครับ ไป มาลุยกันเลยครับผม อันนี้เสียง clean ปกตินะ นะครับ กดครับ อันนี้เพียวๆ แตกเพียวๆนะครับ ไม่มี module reverb delay นะครับ level นะครับ ผมเปิดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็โทนตั้งกลาง Drive ตั้งกลางนะครับ แล้วก็ Switch Selector นะครับ ผมจะเลือกปัดลงนะครับ ซึ่งเป็นโหมดล็อกนะครับ มันแรงได้กว่านี้อีก ถ้าเป็น Heavy นะครับ เสียงกลางจะโดดขึ้นมาอีกนะครับ ลองโหมดนี้ก่อน อ่ะ ไล่กันเลยครับผม Drive ครับ ลองปิดเลย อ่า นี่คือ Drive นะครับ ต่อมาโทนครับ ปิดเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่มา อ่ะต่อมานะครับ อันนี้คือโหมดล็อกนะ เดี๋ยวผมจะสลับ Switch Selector ขึ้นละ อาจจะเห็นว่ามันไม่ได้โดดขึ้นมากนะครับ แต่ว่าจะยกเนื้อเสียงกลางนะครับ ขึ้นมาให้มันมีความดุดันมากขึ้น อ่ะต่อมานะครับ เปิดได้เปิดโทน อ่ะแล้วผมจะใส่เอฟเฟกต์ reverb ขึ้นมานะครับ ลองเล่นดูเสียงก็จะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Shark Rock You Drive นะครับผมโอ้โหสะใจเลยครับ เป็นไงครับผม Shark Rock You Drive นะครับโห High Gain Distortion นะครับสะใจกันเลยครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสั่งซื้อทางเพจ Shark Effect ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ